อยากให้ใครไหว้เราไหว้เขาก่อน อยากได้ยินคำสุนทรต้องอ่อนหวาน อยากได้รับความยิ่งใหญ่ไมตรีการ ต้องเจือจานช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเอ่ย เจริญธรรมท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สถานลานบุญออนไลน์วัดเจดีย์ ตำบลคอนสาร อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ วันนี้เสนอเรื่อง 9 วิธีทำให้คนอื่นชื่นชอบ การที่ทำตัวให้เป็นที่รัก เป็นที่ชอบ เป็นที่คนอื่นเขาชม นิยม และยินดีต้อนรับเรา เป็นเรื่องที่ไม่ใช่ง่ายเกินไป และก็ไม่ใช่ยากเกินไป เพียงแต่เรายอมรับปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เพื่อให้สิ่งที่ดีเกิดขึ้นที่ตัวเรา และให้สิ่งที่ดีพอกพูนเชื่อมโยงมากขึ้น นำไปสู่ความสำเร็จความสุขความก้าวหน้า ประการที่ 1 มีความจริงใจ ในการอยู่ร่วมกันในเพื่อนพี่น้อง ในหน่วยงานองค์กรก็ตาม จำเป็นต้องมีความจริงใจ คำว่าจริงใจก็คือไม่เสแสร้ง ไม่ทำท่ารังเกียจรังงอน ไม่ทำท่าดูถูกเกียดหยาม หรือเข้าทำนองว่า ถือตัวจนเกินไป เพราะฉะนั้นความจริงใจเป็นเรื่องจำเป็นและสำคัญ พร้อมที่จะช่วยเหลือกัน แสดงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ร่วมแรงร่วมใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีน้ำใจซึ่งกันและกัน แสดงออกด้วยการพูดจาดี แสดงออกด้วยความมีน้ำใจ แสดงออกด้วยความเคารพเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ พร้อมที่จะช่วยเหลือในยามที่ขอร้อง พร้อมที่จะส่งเสริมในยามที่มีความเจริญรุ่งเรือง นั่นคือความจริงใจท่านผู้ชมทั้งหลาย ถ้าเราจริงใจกับผู้อื่น ผู้อื่นก็จะจริงใจกับเรา แต่เรามักจะเรียกร้องความจริงใจจากคนอื่นมากมายเหลือเกิน แต่เราไม่แสดงน้ำใจและไมตรี ไม่แสดงความปรารถนาดีต่อผู้อื่น แล้วผู้อื่นจะมีความจริงใจกับเราได้อย่างไร เพราะฉะนั้นอยากได้ความจริงใจต้องเริ่มต้นที่ตัวเรา ผิดต้องรู้จักขอโทษ คนอื่นเขาทำประโยชน์ต้องรู้จักคำว่าขอบคุณ 2. ยิ้มแย้มแจ่มใส การยิ้มเป็นภาษากายที่สื่อภาษาออกได้อย่างทุกเพศทุกวัย ทุกช่วงอายุของคนเรา เพียงแต่ยิ้มเขาก็ตอบรับมาด้วยรอยยิ้ม ด้วยมิตรภาพที่ดีงาม พร้อมที่จะ ฟังความคิดเห็น พร้อมที่จะช่วยเหลือ พร้อมที่จะแนะนำพร้อมที่จะ บอกสิ่งที่ดีเล่าสิ่งที่เป็นมงคล เพราะฉะนั้นคำว่ายิ้มแย้มแจ่มใส เป็นภาษาที่สื่อออกมาให้การเกี่ยวข้องกันทำงานด้วยกัน จำเป็นไปในทิศทางที่ดี เพราะการยิ้มแย้มแจ่มใสหมายถึงการเปิดมิตรภาพ เปิดใจ เปิดกายของเราพร้อมที่จะปรับตัวเองให้อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้และรับคนอื่นเข้ามาเป็นมิตรเข้าทำนองว่าเป็นมิตรที่ดีมีแต่ได้ ความรักได้ความเอ็นดู ได้รับการช่วยเหลือได้รับการให้อภัยได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูได้รับการป้องกันภัยจากเพื่อนที่ดีนั่นเอง 3. จำชื่อผู้อื่นให้ได้ ได้มากเท่าไหร่เป็นกำไรของชีวิต แรกเริ่มเดิมทีพอเจอกันพบกันพยายามจำชื่อให้ได้ท่านผู้ชมทั้งหลายท่านเคยสังเกตไหม ผู้ใหญ่ใจดีหลายคนท่านมีความจำดีมากกับชื่อบุคคล บางทีจำชื่อพ่อชื่อแม่ชื่อสามีชื่อภรรยาชื่อลูกๆเขาได้ เขาจะรู้สึกมีความประทับใจและชอบเรา คิดถึงเราและก็อยากฝากของฝากมาให้ เพราะเราจำคนอื่นได้เมื่อเราจำคนอื่นได้ท่านผู้ชมง่ายมากเขาก็จะจำเราได้ แต่ถ้าเราไม่คิดที่จะจำใครเลย แล้วคนอื่นเขาจะจดจำเราได้อย่างไรเพราะเขาจำชื่อก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะเราประทับใจ ชอบใจชื่นใจมีความสุข และก็มีความเอ็นดูกับคนเหล่านั้นเราจึงจำชื่อเขาได้ทักทายที่ไหนเขาจะมีความสุขเขาจะรู้สึกว่าเป็นคนที่มีความสำคัญ ข้อที่ 4 ยอมรับฟังผู้อื่นอย่างตั้งใจ เมื่อเวลาเราเป็นผู้พูด เราก็ต้องตั้งใจพูดด้วยความจริงใจจริงจัง ด้วยการสื่อสารเป็นมิตรภาพเป็นความหวังดี คำพูดสุภาพนุ่มนวลเป็นเหตุเป็นผล ยอมรับ ในขณะเดียวกันเราเป็นผู้พูดก็ยังไม่พอท่านผู้ชมทั้งหลายการจะเป็นที่รักที่ชอบของผู้อื่น เราก็ต้องเป็นผู้ฟังที่ดี เราพร้อมที่จะเป็นผู้ฟัง เมื่อมีเพื่อนญาติมิตร เขาพูดให้ฟังเราก็ต้องฟังอย่างตั้งใจให้เกียรติ ทุกคำพูดทุกสายตาทุกท่าทางต้องสอดรับ คือยินดีรับ รับรู้สึกรับอารมณ์รับความคิดรับทัศนคติ อย่างตั้งใจ ไม่ บ่ายเบี่ยงที่จะไปสนใจสิ่งอื่นในขณะที่สนทนากันคุยกัน นี่เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง ข้อที่ 5 สนทนาเรื่องที่เขาสนใจ จะทำให้คนอื่นชอบเราชมเราช่วยสงเคราะห์เราพูดเรื่องที่เขาสนใจ นะเรื่องสุขภาพ เรื่องครอบครัวเรื่องความสุขเรื่องความสำเร็จเรื่องความเจริญ ที่เพื่อนคู่กรณีที่เขาประสบความสำเร็จสิ่งที่ดีท่านผู้ชมพูดสิ่งเหล่านั้นแหละเขาจะรู้สึกดีใจภูมิใจเขาจะรู้สึกว่าเราสนใจเขาให้เกียรติเขาติดตามเขารู้เรื่องราวของเขาดี เขาก็ยิ่งจะมีความสุขเพราะเราไปสนใจพูดเรื่องที่เขากำลังสนใจให้ความสำคัญอยู่เช่นลูกหลานเขาประสบความสำเร็จสอบบรรจุเป็นข้าราชการได้เราก็แสดงความยินดีชื่นชมความรู้ความสามารถของลูกหลานแสดงความชื่นชมการเลี้ยงดูอบรมบ่มนิสัยของพ่อของแม่ นี่เรียกว่าชื่นชมสืบเนื่องต่อกันได้อย่างมิตรภาพที่ดี ข้อที่ 6 ให้ความสำคัญกับผู้อื่น เรียกว่าให้เกียรติ เช่นขยับที่ให้นั่งเชิญนั่งครับเชิญนั่งค่ะ ยินดีต้อนรับ รู้สึกว่าได้ยินข่าวว่าไปฉีดวัคซีน เข็มที่2แล้วรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวเมื่อวานทราบว่าลางานใช่ไหม อาการเป็นยังไงบ้าง คิดถึงคุณมากนะนี่ไอ้ความสำคัญของท่านผู้ชมทั้งหลายถ้าไงดูแลสุขภาพด้วยอย่าหักโหม พักผ่อนให้เพียงพอ เพียงพูดแค่นี้เขาก็รู้สึกดีแล้วท่านผู้ชมทั้งหลายหรือไลน์ไปถามข่าวหรือ ทักไปทาง Facebook เป็นห่วงเป็นใยให้กำลังใจเรียกว่าให้ความสำคัญกับผู้อื่น หรือให้คำอวยพร กับเพื่อน ทางเฟซทางไลน์หรือเพื่อนที่รู้จักมักคุ้นกันก็ตามเรียกว่าให้ความสำคัญเขาบางครั้งท่านผู้ชมทั้งหลายบางคนเดือนหนึ่งปีหนึ่งผ่านไปไม่เคยได้รับคำอวยพรจากใครเลยในวันเกิดเขาจะรู้สึกตื้นตันใจมีความสุขโอ้มีคนให้พรฉันมีความภาคภูมิใจมีกำลังที่จะทำความดีหลีกหนีความชั่ว ละสิ่งที่ไม่งามหันมาทำสิ่งที่ดีเห็นความสำคัญของตัวเองแม้แต่คนที่ยิ่งมีคนรัก คนที่เขาเคารพนับถือให้ความสำคัญเท่าไหร่เขาก็ยิ่งจะมีความสุขเมื่อมีความสุขเขาก็จะแสดงความชื่นชอบชื่นชมและพร้อมที่จะร่วมกิจกรรมทำสิ่งที่สร้างสรรค์ไปพร้อมๆกันกับเรา ข้อที่ 7 แนะนำผู้อื่นอย่างนุ่มนวล ในการพบปะพูดคุยประสานงานเกี่ยวข้อง ความสุภาพนุ่มนวลเป็นมารยาทที่ดีของสังคมไทยหรือทุกเชื้อชาตินั่นแหละครับ ความอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่เย่อหยิ่ง ไม่ แสดงความ อวดรู้อวดดี อวดตำแหน่งบารมีตัวเอง เพราะความนุ่มนวลความสุภาพความอ่อนน้อมถ่อมตนเอาทำนองว่าท่านผู้ชมทั้งหลายเสน่ห์ข้อนี้ไม่ยาก ให้เป็นคนที่มีกายอ่อนน้อม มีสัมมาคระไปวาไปรามาไหว้ มีวาจาอ่อนหวาน พูดจาไพเราะสุภาพนุ่มนวลไม่กระโชกโฮกฮาก ไม่ทำน้ำเสียงขู่ตะคอกไม่ทำน้ำเสียง ประเภทที่ดุดันจนเกินไปเอาพอดี พอดีนุ่มนวลคำว่าพอดีของแต่ละคนคงไม่เท่ากันแต่เราก็ควรเปิดใจปรับ ลองฟังกับคนที่อยู่รอบข้างถามเพื่อนดู ถามรุ่นน้องดู ถาม รุ่นพี่หรือญาติเรานั่นแหละ เป็นไงฉันพูดเป็นไงบ้างเสียงพี่ ปรับลงนิดหนึ่ง เสียงมันเกินไป คำว่าปรับมันก็คงไม่ได้เท่ากันทุกคนหรอกเอาเป็นว่าปรับแต่ให้ดีเราก็ต้องอัดเสียง ลองฟังเสียงตัวเองดูเรียกว่าพูดจนชินว่าเสียงเราน่าฟังแค่ไหนอย่างไรเพราะฉะนั้นการแนะนำกันอย่างนุ่มนวลสุภาพในการพบปะเจอกัน อันนี้เพื่อนคุณพ่อคุณพี่บ้านโน้นบ้านนี้รู้จักกันไว้เผื่อวันหน้าพบปะกันหรือมีโอกาสได้ช่วยเหลือสงเคราะห์กันก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะการมีเพื่อนมีกัลยาณมิตรชีวิตเราจะปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีกว่าที่ผ่านมาท่านผู้ชมทั้งหลาย ประการที่ 8 ยินดียอมรับคำติชม ในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น อยากให้คนอื่นชอบคนอื่นชมช่วยเราสงเคราะห์เราเนี่ย เราก็ต้องยอมรับความติชม เพราะในดีมีเสียในเสียมีดี มันไม่มีอะไรดี 100% หรอก แม้แต่ตัวเราท่านทั้งหลายอาจจะมีข้อบกพร่องที่คนอื่นมองเห็น เมื่อเขาบอกหรือเขาตำหนิหรือบางทีก็อาจจะนินทานะเมื่อเราก็ต้องเปิดใจให้กว้างเมื่อความจริงเป็นเช่นนั้นก็ยอมรับพอยอมรับได้ใจเราก็รู้สึกสงบนิ่ง มีคนสนใจเราเขาถึงรู้ข้อผิดพลาดเรา ถึงรู้สิ่งที่ ผิดปกติในตัวเรา เขาบอกมา บางทีก็ทัก ช่วงนี้ค่อนข้างจะอ้วนขึ้นนะ เราก็ยอมรับสิ พอดีทานอาหารอร่อย กินอิ่มนอนหลับ สามีเลี้ยงดีภรรยาเลี้ยงดีพ่อแม่เลี้ยงดีเจ้าอาวาสเลี้ยงดีลูกศิษย์ก็เลยสมบูรณ์ มันก็รู้สึกพูดติดตลกไป แล้วเราก็ยอมรับ แล้วก็ปรับปัญหามันก็ไม่เกิดขึ้นท่านผู้ชมทั้งหลายหรือมีคนอื่นตำหนิเรา พูดจาไม่ไพเราะนะ พูดจาไม่น่าฟัง เราก็ยอมรับแล้วก็ปรับมันก็ดีขึ้น อะไรถ้ายอมรับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงดีขึ้นท่านผู้ชมทั้งหลายแต่ถ้า คนอื่นเห็นชี้ทุกข์ชี้โทษเห็นผิดแล้วไม่รับฟัง เรียกว่าดื้อด้าน ไม่รับฟังดื้อดึง ไม่เชื่อฟังคนรอบข้างหรือไม่ยอมรับปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ถามว่ามิตรที่เคยมีมากก็จะลดน้อยถอยลงเกียรติที่เรามีเยอะๆก็จะถูกบั่นทอนการให้เกียรติกลับกลายเป็นการถูกรังเกียจเดียดฉัน เพราะฉะนั้น คำติชมไม่ใช่สิ่งที่เขาดูถูกดูแคลนแต่เขาพูดตรงเขาพูดถูก เราก็ต้องยอมรับและปรับปรุงเมื่อเขาเห็นสิ่งเหล่านั้นผิดกับเราเราทำสิ่งที่มันถูกขึ้น เขาก็ไม่ได้ติแหละครับเขาจะเปลี่ยนคำติเป็นคำชม แต่ในคำชมก็ต้องระวังถ้าเขาชมมากหลายคนบอกว่าจะหลงละเลงนั่นแปลว่าคุณตั้งอยู่ในความประมาทหรือหลงกับคำชมยกย่องเยินยอจนลืมทำความดีจนลืมต่อยอดสิ่งดีที่เราทำอยู่ก็มีอยู่ ข้อที่ 9 ยอมรับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้น ชีวิตนี้ชีวิตใครอะไรฐานะอย่างไรถ้าขาดการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไม่สามารถจะดีขึ้นได้หรอกท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะชีวิตเราต้องก้าวไปข้างหน้าการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงไปทางที่ดีท่านเรียกว่าพัฒนาพัฒนาแปลว่าทำให้ดีทำให้เจริญทำให้ก้าวหน้าขึ้นได้เพราะฉะนั้นคิดดีพูดดีทำดีคบมิตรดีชีวิตเราก็จะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอน ขอบคุณอนุโมทนาบุญกัลยาณมิตรญาติธรรมใกล้ไกลเหนือออกตกใต้ทั้งต่างประเทศที่ไปทำงานก็ดีมีครอบครัวก็ดีชื่นชมและขอเป็นกำลังใจตลอดถึงญาติมิตรภายในประเทศของเราที่ร่วมบุญร่วมกุศลศึกษาธรรมคำสั่งสอนเป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมีช่วงนี้เป็นฤดูทำบุญกฐินก็เมตตาร่วมทำบุญกับวัดต่างๆวัดเจดีย์ก็มีโอกาสได้รับพระราชทานผ้าพระกฐินจาก หม่อมหลวงสรดีกิติยากรซึ่งเป็นผู้แทนพระองค์นำมามอบถวายที่วัดเจดีย์ก็เจริญพรเมตตาขอบคุณญาติมิตรที่ร่วมบริจาคตามกำลังศรัทธาหรือร่วมมาในนามครอบครัวบริษัทห้างร้านทางวัดเจดีย์ขออนุโมทนาบุญอ้างอิงวิงวอนอาราธนาบารมีธรรมของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระโกกุสันโธโกคมโนกัสสโปโคตโมปสีอริยเมตไตรพระสยามเทวาธิราชพระแก้วมรกตพิราชหลวงปู่สุขหลวงปู่เสาหลวงปู่เกษมครูบาศรีวิชัยสมเด็จโตพรหมรังสีปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดพระมหาภคุตพระศรีวรี ตลอดถึงบารมีธรรมสมเด็จพ่อร5ร9หลวงพ่อ700ปีแห่งวัดเจดีย์บารมีธรรมพระอาจารย์ได้ปกป้องคุ้มครองให้ญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีจิตศรัทธาร่วม ฟังธรรมะร่วมทำบุญกฐินพระราชทานประจำปีขอให้โชคดีเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทุกท่านทุกครอบครัวเจริญพรเมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตามเจริญพร